สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าสถานทูตสหรัฐในยูเครนได้ออกแถลงการระบุว่าในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาต่อเนื่องกับยูเครนและเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับความสำเร็จในอนาคตของยูเครน สหรัฐได้เสนอรายงานลำดับความสำคัญของการปฏิรูปสำหรับการอภิปรายและข้อเสนอแนะระหว่างเจ้าหน้าที่ยูเครนและผู้บริจาคอื่นๆโดยรายการนี้ที่จะทำขึ้นเพื่อเป็นพื้นฐานสำหรับการปรึกษาหารือกับรัฐบาลยูเครนและหุ้นส่วนสำคัญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนที่ยั่งยืนจากสหรัฐต่อยูเครนและความพยายามในการบูรณาการเข้ากับยุโรปจุดมุ่งหมายของความพยายามคือการจัดลำดับความสำคัญและรวมขั้นตอนการปฏิรูปร่วมกับยูเครนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักอย่างที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวในการประชุมที่ทำเนียบขาวกับทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนว่านอกจากที่เรามุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือยูเครนปกป้องตนเองในขณะนี้แล้วสหรัฐนั้นยังมุ่งมั่นที่จะช่วยให้พวกเขาฟื้นตัวและสร้างเมืองใหม่ในอนาคตได้อีกด้วย ทั้งนี้ทางสหรัฐได้จัดหมวดหมู่การปฏิรูปตามความเร่งด่วนโดยบางรายการนั้นระบุนะครับอย่างเช่นความสำคัญช่วงสามเดือนแรกบางรายการคาดว่าจะดำเนินการในระยะเวลาที่นานกว่านั้นหรืออาจนานถึงสิบแปดเดือนซึ่งสำหรับนโยบายที่เร่งด่วนที่สุดก็คือมาตรการการสร้างสำนักงานอัยการพิเศษต่อต้านการคอร์รัปชันของยูเครนตลอดจนการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ของสำนักงานต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติที่แยกตัวออกมาขณะที่ในส่วนเป้าหมายระยะยาวนั้นก็คือการปฏิรูปด้านตุลาการและด้านเศรษฐกิจหลายประการเช่นการที่จะต้องให้รัฐบาลยูเครนนั้นเปิดเสรีเรื่องของก๊าซและเปิดเสรีเรื่องของไฟฟ้านอกจากนี้เอกสารดังกล่าวเรียกร้องให้มีการปรับปรุงกระทรวงกลาโหมของยูเครนเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานความโปร่งใสของนาโต้รวมถึงการออกแบบกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพใหม่อีกด้วย แม้สหรัฐจะมีการอนุมัติเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐในการช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนแต่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็ได้เรียกร้องให้มีการควบคุมการคอร์รัปชันในยูเครนหลายครั้งและเมื่อเร็วๆนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็เปิดตัวทีมติดตามพิเศษเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของอาวุธภาคพื้นดินเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ความช่วยเหลือให้กับยูเครนมาตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามประทุขึ้นมาเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสิ่งที่สหรัฐนั้นมีการเผยแพร่เอกสารดังกล่าวลงมานั้นน่าสนใจทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปประเทศยูเครนโดยการที่จะต้องให้รัฐบาลยูเครนนั้นเนี่ยเปิดเสรีเรื่องของไฟฟ้าและก็เรื่องของพลังงานเรื่องนี้ที่ผ่านมานั้นเรื่องของพลังงานยูเครนจะอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทแห่งชาติเนี่ยครับนั่นก็คือยูเครนเอโกนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าต้องมีการเปิดแข่งขันเสรีเรื่องของพลังงานและก็เรื่องของไฟฟ้านะครับนั่นหมายความว่าก็จะทำให้บริษัทพลังงานแห่งชาติของยูเครนนั้นก็จะต้องสูญสิ้นไปหากทำตามแผนปฏิรูปของสหรัฐอเมริกาก็เท่ากับว่าจะเปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนและบริษัทข้ามชาติต่างๆนั้นเข้าไปหาผลประโยชน์จากการปฏิรูปในครั้งนี้นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่นำมาฝากให้คุณผู้ชมนั้นได้รับรู้รับทราบและติดตามกันครับ